หลังจากที่พระเอกได้เดินออกจากสนามการประลองไปแล้ว ในตอนนี้เองก็จะมีทางด้านกลุ่มคนของนิกายจีวูนะครับ พวกเขาในตอนนี้ก็มีความแค้นกับพระเอกเป็นอย่างมาก ในตอนนี้พระเอกจัดการฆ่าเหล่าศิษย์สาวกของพวกเขานั้นตายไปจนหมดเลยนะครับ เรียกได้แล้วว่าเราอัจฉริยะมากมายที่พวกเขานั้น อยากจะปั้นให้กลายเป็นผู้นำของเจ้านิกายคนต่อไป แต่ว่าในตอนนี้ถูกพระเอกจัดการฆ่าตายทิ้งไปหมดแล้ว ในตอนนี้เองพวกเขาก็เลยมีความแค้นกับพระเอกมากพอสมควรนะครับ ในตอนนี้ก็คิดว่าสมบัติที่พระเอกนั้นได้มา ไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับวิชาระดับเหลือง รวมถึงโอสถสมบัติต่างๆ ที่อยู่ในร่างกายของพระเอกในตอนนี้ พวกเขานั้นก็ต่างพากันอยากได้มันเหมือนกันนะครับ ในตอนนี้ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าพระเอกมุ่งเดินทางออกไปจากนิกายกุยวูแห่งนี้แล้ว พวกเขานั้นก็จะส่งคนเพื่อไปจัดการฆ่าพระเอกเหมือนกัน โดยก็จะมีท่านโสผู้หนึ่งนะครับ ตัวเขามีความแข็งแกร่งในระดับขั้นยอดยุทธขั้น8ดาวนะครับ ก็คิดว่าจะมุ่งเดินทางเพื่อไปจัดการกับพระเอกเอง เพียงแค่กระบวนท่าเดียวของเขาเท่านั้น เกรงว่าจะสามารถจัดการฆ่าพระเอกได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็คงจะต้องไม่ต้องถึงมือท่านเจ้านิกายเองโดยตรงอยู่แล้ว ส่วนทางด้านของพระเอกในตอนนี้ ตัวเขานั้นก็ได้กลับมาที่พักของเขานะครับ พระเอกก็ยังมีอาการได้รับบาดเจ็บมาเล็กน้อยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มากมายอะไรมากนะครับ ตัวเขาก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาอีกไม่กี่วัน คงจะสามารถฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาเป็นปกติได้แล้ว แต่สิ่งสำคัญของเขาในตอนนี้ก็คืออยากได้กระเป๋าสะสมมาจากแม่นางเสี่ยวหลิง แต่ว่ามันก็คงจะต้องเป็นเรื่องยากมากๆแน่ๆนะครับ ตัวเธอคงจะไม่ปล่อยให้เขานั้นได้รับกระเป๋าสมบัติกลับมาอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งทางด้านของเพก็คิดหาวิธียังไม่ได้เลยในตอนนี้ แถมคุณมันว่าในตอนนั้นเอง จะมีเสียงของใครบางคนมาเคาะที่หน้าประตูที่พักของพระเอก แต่ทว่าก็จะมีเสียงของหญิงสาวผู้หนึ่งก็ได้ตะโกนเรียกพระเอกว่าพระเอกนั้นอยู่ในห้องหรือเปล่านะครับ คนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน จะเป็นทางด้านของแม่นางเซียวลิงนั่นเอง โดยตัวเธอในตอนนี้ก็ได้เข้ามาหาพระเอก เพื่อถามอาการบาดเจ็บว่าพระเอกนั้นเป็นอะไรยังไงบ้างในตอนนี้ ทางด้านของพระเอกก็ได้ทำเป็นสำออยไปนะครับผม ตัวเขาในตอนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บหนักมากเลยครับ ทั้งที่แบบไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรมาก แต่ทว่าก็ทำเป็นสำออยไปเท่านั้นนะครับทำให้เธอนั้นรู้สึกผิดว่าส่งเขาลงไปสู้ในการประลองในครั้งนี้นั่นเองนะฮะ ก็ทำเป็นได้รับบาดเจ็บหนักไปนะครับ ซึ่งก็จะเป็นทางด้านของพระเอกการละครในตอนนี้นะฮะ ทางด้านของตัวเธอก็เห็นอกเห็นใจพระเอก เพราะก่อนหน้านี้ก็เป็นความผิดของเธอเหมือนกัน เพราะพระเอกได้ตอบปฏิเสธในการเข้าร่วมการแข่งขันแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเธอก็ได้เอากระเป๋าสมบัติของเธอนั้น มาเป็นรางวัลในการแข่งขันในครั้งนี้อีก เป็นผลที่ทำให้พระเอกก็ต้องยอมเข้าร่วมการแข่งขัน เพราะไม่อยากเสียกระเป๋าสมบัติของตัวเองไปนะครับ แต่ตัวเธอก็ได้บอกกับพระเอกไป ว่าก่อนหน้านี้เป็นการหลอกล่อของเธอเท่านั้น ตัวเธอก็ไม่ได้คิดที่จะให้กระเป๋าสมบัติจากให้คนอื่นไปอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ถ้าเกิดว่าไม่ใช่พระเอกนั้น ตัวเธอก็คงจะไม่ได้ให้เคล็ดลับวิชาสมบัติระดับสูงแบบนี้ไปอยู่แล้ว ส่วนมากก็อาจจะให้แบบโอสถระดับ 3 ระดับ 4 ไปนะครับ แต่เนื่องด้วยที่ตัวเธอก็มั่นใจว่าพระเอกนั้นอาจชนะในการต่อสู้ ก็เลยได้พูดลอยๆไปอย่างนั้นนะครับส่วนเคล็ดลับวิชาประจำสำนักของเธอ เคล็ดลับวิชาจิตวิญญาณระดับเสืองขั้นสูงสุดนะครับ ตัวเธอก็เต็มใจที่อยากจะให้พระเอกอยู่แล้ว เพราะถ้าเกิดว่าในการมุ่งเดินทางกลับไปที่นิกายในครั้งนี้ พระเอกมีเคล็ดลับวิชาฝึกฝนดีๆแล้วล่ะก็อาจจะทำให้ตัวเขานั้นมีความแข็งแกร่งพอที่จะให้พ่อของเขารับการเป็นศิษย์โดยตรงได้เหมือนกัน ซึ่งก็เป็นปรารถนาของเธอที่อยากจะให้พระเอกเข้ารวมกลายเป็นหนึ่งเดียวกันกับนิกายของเธอในตอนนี้นะครับ ทางด้านของพระเอกในตอนนี้ก็รู้ได้แล้วนะครับผมว่าตัวเธอก็คงจะต้องมีความรู้สึกดีๆให้แก่เขาแน่ๆนะครับ แต่สิ่งที่เขานั้นอยากได้ที่สุดในตอนนี้ก็คือกระเป๋าสมบัติไปนะครับ โดยตัวเธอที่ได้เห็นอาการบาดเจ็บของพระเอกที่เจ็บหนักมากๆนะครับ ก็เลยได้พูดบอกกับพระเอกไป ถ้าเกิดว่าข้าเรียกท่านโสวังมาช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้แก่เจ้า ตัวเจ้าจะต้องรีบหายดีอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอน แต่ว่าพระเอกก็ได้ห้ามเอาไว้ โดยการจับมือเธอเอาไว้นะครับ อาการบาดเจ็บของข้าเพียงแค่นี้ มันไม่ได้เป็นอะไรมากนักหรอก เพียงแค่เจ้าให้กระเป๋าสมบัติมาให้แก่ข้า ข้าจะเอาโอสถที่อยู่ในกระเป๋าสมบัตินั้น รักษาอาการบาดเจ็บให้แก่ตัวเอง เพียงแค่นี้ข้าก็สามารถฟื้นกลับมาเป็นปกติได้แล้ว ข้าขอกระเป๋าสมบัติจากเจ้าได้ไหม พระเอกก็ทำเป็นแบบว่าขอร้องอ้อนวอนจับมือเธอไปนะครับ จนตัวเธอในตอนนี้ก็ถึงกับเขินหน้าแดงเลยก็ว่าได้ สุดท้ายก็เก็บอาการไม่อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ให้กระเป๋าสมบัติต่อพระเอกไป เกรงว่าพระเอกก็คงจะไม่เลิกจับมือของเธอแน่ๆนะครับ สุดท้ายแล้วตัวเธอก็เลยได้ยอมมอบกระเป๋าสมบัติของพระเอกส่งคืนให้กับพระเอกไปเหมือนกันนะครับ จึงทำให้ทางด้านของพระเอกในตอนนี้ก็ยิ้มภายในใจลึกๆเลยนะครับผม ในตอนนี้เขานั้นสามารถจะได้กระเป๋าสัตว์อสูรกลับมาแล้ว ก็จะมีสัตว์อสูรในการขี่หนีออกจากเธอไปได้นะครับ ในตอนนี้เองพระเอกก็คิดว่าก็คงจะต้องใช้โอกาสที่เธอนั้นเผลอรีบหนีออกไปจากตัวเธอให้ได้เหมือนกัน ส่วนทางด้านของท่านโซวังรวมถึงท่านโซลินนะครับ ทั้งสองที่ได้ตามหานายหญิงของเธอมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้เจอนายหญิงของเธอสักที เข้าไปในห้องของเธอก็ไม่ได้เจอเธอในห้องเลยแม้แต่น้อย ในตอนนั้นก็รู้ได้เลยว่าคงจะต้องมาหาที่ห้องพระเอกแน่ๆนะครับ ก็ต้องรีบมุ่งเดินทางมายังสถานที่นี้เลยนะครับ ก็กลัวว่าพระเอกแล้วก็เธอนั้นจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายนะฮะเสื่อมเสียชื่อเสียงต่อตระกูลนิกายของเธอไปเหมือนกัน ทางด้านของตัวพวกเขาเองที่ได้เปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับ ก็ได้มาเจอพระเอกและก็แม่นางเสี่ยวหลิงจริงๆนะครับจนแม่นางเสี่ยวหลิงเองที่เห็นทัพโซทั้งสองแล้ว ตัวเธอก็ต้องรีบเข้าไปขอร้องทัพโซทั้งสองว่าให้พระเอกมุ่งเดินทางกลับไปที่นิกายด้วย เพราะตัวเธอก็อยากจะให้พระเอกนั้นกลายเป็นศิษย์ของนิกายของเธอได้เหมือนกัน เพราะในด้านพรสวรรค์ความสามารถของพระเอกในตอนนี้ เรียกได้เลยว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากเพียงแค่อายุ 17 ปีเท่านั้น แต่ว่าเป็นนักรบถึง3ธาตุเลยทีเดียวนะครับพรสวรรค์ระดับนี้ถือได้เลยว่าเป็นพรสวรรค์ที่พ่อของเธอจะต้องรับอย่างแน่นอนนะฮะแต่ว่าทางด้านของทั้งโซทั้งสองก็ยังตะกุกตะกักนะครับเพราะพระเอกก็ยังเป็นคนนอกพวกเขาก็ยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของพระเอกเลยแม้แต่น้อยอาจจะเป็นคนที่มาจากนิกายอื่นๆนิกายใหญ่โตกว่าพวกเขาก็เป็นได้นะครับจึงทำให้ตัวพวกเขาเองก็ยังไม่กล้าตัดสินใจเองโดยตรงจนทางด้านของแม่นางเซียวลินก็ได้พูดบอกกับทั้งโสทั้งสองไปถ้าเกิดว่าพวกท่านไม่รับลู่เซียวโยผู้นี้กลับไปด้วยแล้วล่ะก็ข้าก็จะไม่กลับไปที่นิกายกับพวกท่านเหมือนกันจนพระเอกในตอนนี้ที่เห็นแบบว่าท่าทีของพวกเขาที่กำลังพูดคุยกันนะครับพระเอกก็ไม่อยากที่จะพูดขัดอะไรไปนะครับพระเอกก็ทำได้เพียงแค่แบบแสดงว่าปวดท้องนะฮะอยากที่จะไปเข้าห้องน้ำข้าขอตัวออกไปข้างนอกสักพักนะซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากในจุดนี้นะครับส่วนทางด้านของพระเอกเองที่สามารถออกมายังด้านนอกได้ตัวเขาก็ไม่รอช้านะครับที่สามารถได้กระเป๋าสันสูนออกมาแล้วพระเอกก็ได้เรียกสันสูนสิงโตของเขาออกมารีบมุ่งเดินทางออกมาจากที่เมืองแห่งนี้เหมือนกันทางด้านของแม่นางเสี่ยวหลิงที่กำลังพยายามที่จะพูดขอร้องกับทั้งโสทั้งสองว่าให้รับพระเอกนั้นกลายเป็นศิษย์ตัวนะครับให้พาพระเอกมุ่งเดินทางกลับไปที่นิกายของเธอส่วนทางด้านของทั้งโสทั้งสองที่ยินคำพูดของเธอที่ยืนกรานอยากจะให้พระเอกกลับไปที่สำนักแบบนี้ก็พอจะสามารถรับรู้ได้เลยว่าองค์หญิงของเธอคงจะต้องหลงรักเด็กหนุ่มผู้นี้แล้วแน่ๆนะครับจนตัวเธอก็ตึงกับต้องหน้าเขินหน้าแดงหันหน้าหนีกันไปเลยทีเดียวนะครับแถมคุณว่าในตอนนั้นเองจะมีทางด้านของนายน้อยตู้ชางอันเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่นี้แล้วนะครับโดยนายน้อยตู้ชางอันก็จะเป็นบุตรชายของเจ้าตระกูลกุยวูอยู่แล้วนะครับตัวเขาเองแอบชอบแม่นางเสี่ยวหลิงมาก่อนอยู่แล้วนะฮะพอได้เห็นพระเอกสนิทสนมกลมเกลียวกับพระเอกนั้นตัวเขาเองก็เลยแบบมีความแค้นกับพระเอกมากอยากที่จะจัดการฆ่าพระเอกนะครับแต่ในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้พอได้มาถึงที่ห้องของแม่นางเสี่ยวหลิงแล้วเขาก็ได้พูดบอกกับแม่นางเสี่ยวหลิงไปก่อนหน้านี้ข้าคิดว่าเจ้าจะให้เด็กหนุ่มผู้นั้นกลับไปที่สำนักกับเจ้าด้วยแต่ตอนนี้ข้าเห็นมันลงจากหุบเขาไปแล้วข้าก็เลยสบายใจมากขึ้นที่เจ้าไม่ได้กลับรับมันกลับไปด้วยจนทำให้ทางด้านของแม่นางเสี่ยวหลิงที่ได้ยินเช่นนี้นะครับตัวเธอนึกได้ว่ากระเป๋าสมบัติของเพกที่เธอนั้นยึดเอาไว้ส่งคืนให้กับเพกไปแล้วในตอนนี้ไอเด็กหนุ่มคนนั้นคงจะต้องหนีออกจากเธอไปแน่ๆนะครับตัวเธอก็ต้องรีบสั่งให้ทั้งโสดทุกคนนั้นรีบตามตัวเพกไปเหมือนกันจับตัวไอเด็กหนุ่มคนนั้นกลับมาให้จงได้ก่อนที่เธอนั้นจะรีบพุ่งออกไปก่อนเพื่อนเลยนะฮะซึ่งทางด้านของทั้งโซทั้งสองก็ต้องรีบมุ่งตามเธอไปนะครับแต่ก็ได้จับตัวเธอเอาไว้ให้เธอนั้นหยุดก่อนเพราะถ้าเกิดว่าออกไปจากเมืองกุ้ยวูแห่งนี้แล้วเกรงว่าก็อาจจะเจอกับอันตรายก็เป็นได้ พวกเขาในตอนนี้จำเป็นที่จะต้องรีบออกไปจากเมืองแห่งนี้ และก็รีบกลับไปที่นิกายโดยเร็ว เพราะมันก็ยังมีกลุ่มกองกำลังลึกลับอีกกลุ่มกองกำลังหนึ่งดักโจมตีพวกเขาอยู่เหมือนกัน ซึ่งทางด้านของตัวเธอก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดนะครับ ก็อยากจะจับตัวพระเอกกลับมาหาเธอให้ได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะต้องกลับไปที่นิกายเฟยหลิงของพระเอกก็ตามนะครับ สุดท้ายแล้วทั้งสองก็ทำได้เพียงแค่ทำการเข้าโจมตีไปที่ไหล่ของเธอ จนตัวเธอก็ได้หมดสติไปนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบนี้แล้ว เกรงว่าตัวเธอคงจะไม่ยอมอย่างแน่นอน ก่อนที่ทั้งสองจะได้พาแม่นางเสี่ยวหลิงองค์หญิงน้อยของเธอนั้นมุ่งเดินทางกลับไปที่สำนักเหมือนกัน ก่อนที่มันจะเกิดอันตรายไปมากกว่านี้ ทางด้านของพระเอกที่สามารถหนีรอดออกมาได้นะครับ ตัวเขานั้นก็รู้อยู่แล้วนะครับผมว่ากลุ่มของแม่นางเสี่ยวหลิงคงจะไปในมุ่งเดินทางตามกับเขามาแน่ๆนะครับ พระเอกก็เลยได้เก็บสารสูญของเขาไว้ มุ่งเดินทางเดินเข้าไปในป่าแทนนะครับ แต่ในระหว่างทางเองพระเอกก็ดูเหมือนว่าจะสามารถสัมผัสได้ถึงใครบางคนที่กำลังเดินทางตามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการโจมตีหนึ่งนะครับพุ่งเข้าโจมตีพระเอกมา ก่อนที่จะมีร่างเท้าโสท่านหนึ่งได้ปรากฏตัวมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งพระเอกก็ยังไม่รู้นะฮะว่าเท้าโสผู้นี้เป็นใครมาจากไหน แต่กลิ่นอายที่เขานั้นสามารถสัมผัสได้ เหมือนกับว่าเคยเจอกันมาก่อนอยู่แล้วนะครับ ทางด้านของพระเอกเองก็เลยได้พูดถามกับท้าวโสผู้นี้ไป ตัวเจ้าเป็นถึงยอดรุดในระดับ8ดาว แต่กล้าโจมตีข้าที่เป็นผู้น้อยกว่าขนาดนี้ ตัวเจ้าช่างร้ายยังอายยิ่งนัก แต่ว่าท่านผู้โสผู้นี้ก็ไม่ได้สนใจในคำพูดของพระเอกแต่อย่างใด ตัวเขานั้นก็ได้พูดบอกกับพระเอกไปว่า ตัวเจ้ามอบสมบัติทั้งหมดที่อยู่ในร่างกายของเจ้า ออกมาให้แก่ข้าซะข้าถึงจะปล่อยให้เจ้านั้นมีชีวิตรอดออกไป แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าคิดกัดคืนในวันนี้ เจ้าก็ไม่สามารถหนีรอดออกไปจากข้าได้อยู่แล้ว เพียงแค่รับปรมาจารย์ขั้นสี่ดาวของเจ้า เพียงแค่กระบวนท่าเดียวของข้าสามารถจัดการข้าเจ้าได้อยู่แล้ว ทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใด ถ้าเกิดว่าเจ้ากล้าคิดที่จะโจมตีข้างั้นเจ้าก็เข้ามาได้เลย ข้าจะแสดงให้เจ้าได้รับรู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของข้านั้น สามารถจัดการข้าเจ้าได้ในตอนนี้ ทางด้านของท้าวโสชุดมงผู้นี้ก็ถึงกับแบบว่าไม่พอใจในคำพูดเพกเลยนะครับ เป็นเพียงแค่รับปรมาจารย์หยุดขั้นสี่ดาว แต่กาหญิงยโสโอหังคำพูดใหญ่โตขนาดนี้ ตัวเขาได้ระเบิดพลังออกมา ในการพุ่งเข้าโจมตีเพกไปนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการเข้าโจมตีระยะประชิดนะครับ เพราะเขานั้นมีความสามารถในการโจมตีระยะประชิดอยู่แล้ว เป็นคล้ายๆกับกรงเล็บนะฮะพุ่งเข้าโจมตีพระเอกเข้ามาแบบรัวๆนะครับ ทางด้านของพระเอกในตอนนี้รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของทัพโสผู้นี้อยู่แล้ว แต่เนื่องด้วยที่เขานั้นมีความเร็วอยู่แล้วในด้านของผู้ฝึกตนธาตุลมนะครับ พระเอกก็เลยสามารถที่จะหลบการโจมตีได้แบบรวดเร็วนะฮะ จนทัพโสผู้นี้ก็ถึงกับรู้สึกทึ่งเหมือนกัน สนามการประลองก่อนหน้านี้เขาได้เห็นพระเอกเป็นผู้ฝึกตนธาตุดินและก็ธาตุไฟนะครับ ในตอนนี้สามารถใช้ธาตุลมได้ ถือได้เลยว่าเป็นผู้ฝึกยุทธสามธาตุถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะรู้สึกทึ่งมากกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็คงจะต้องจัดการฆ่าพระเอกให้จงได้ เพราะก็ถือได้เลยว่าผู้ที่มีความสามารถในระดับนี้ในอนาคตเกรงว่าเขาก็อาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเจ้าจะเป็นผู้ฝึกยุทธสามธาตุมีพรสวรรค์โดดเด่นในรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ความแข็งแกร่งของข้ากับเจ้า มันยังห่างฉันจนเกินไป วันนี้เจ้าไม่สามารถที่จะเอาชนะข้าได้หรอก ก่อนที่ทัพโสผู้นี้จะทำการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรัวๆนะครับ ทางด้านของพระเอกก็พยายามที่จะใช้เกราะของเขาเป็นเกราะฟ้าคามนะครับป้องกันการโจมตีของทัพโสผู้นี้เอาไว้ แต่ถึงแม้ว่าจะสามารถป้องกันการโจมตีได้นะครับ ตัวเขานั้นก็ยังลอยกระเด็นได้รับบาดเจ็บไปอยู่ดี จนทางด้านของพระเอกก็ต้องเรียกสัตว์อสูรของเขาออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์อสูรงูนะฮะ ตัวมันกลายร่างเป็นร่างขนาดใหญ่ซึ่งรูปร่างครับคล้ายๆกับมังกรนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์อสูรประเภทไหนนะฮะ แต่พอมันได้กลายร่างเป็นตัวเล็กก็จะเป็นงูนะฮะ ถ้าเป็นกระร่างเป็นตัวใหญ่ก็จะมีรูปร่างคล้ายๆกับมังกร ในอนาคตก็อาจจะเป็นมังกรก็เป็นได้นะครับ ทางด้านของสัตว์อสูร2ตัว พวกมันเองก็พยายามร่วมมือกัน ในการเข้าโจมตีกับทัพโสยอดยุทธขั้น 8 ดาวผู้นี้นะครับ ถึงแม้ว่าในด้านความแข็งแกร่งของพวกมันเองจะเป็นเพียงแค่สัตว์อสูรระดับ 3 ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับยอดยุทธ8ดาวแล้ว ยังไม่สามารถต่อสู้เอาชนะได้นะครับ แต่เนื่องโดยที่พวกมันทั้งสองตนเป็นสัตว์อสูรที่มีสายเลือดสูงส่งนะครับ จึงทำให้ความแข็งแกร่งของมันก็เลยแบบว่าแข็งแกร่งมากกว่าสัตว์อสูรปกติอยู่แล้ว จึงทำให้ทางด้านของทัพโสผู้นี้ก็สามารถรับรู้ถึงความแข็งแกร่งของสัตว์อสูรทั้งสองตนนี้ได้เลยนะฮะ ถึงแม้ว่าพวกมันจะไม่สามารถที่จะทำอะไรกับเขาได้ แต่ทว่าก็ยังสามารถขัดขวางเขาได้เหมือนกัน ในตอนนี้พระเอกได้เปิดใช้รูปแบบตาประทับของเขา เป็นรูปแบบเคล็ดลับวิชาธาตุดินนะครับ ฝ่ามือทำลายภูผาเนี่ยฮะ ซึ่งเคล็ดลับวิชานี้เป็นเคล็ดลับวิชาระดับเรื่องขั้นสูงสุดที่เขานั้นได้มาใหม่อยู่แล้ว ที่สามารถจัดการคู่ต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่งกว่าเขานั้น 5-6 ระดับได้นะครับ แต่ตอนนี้ทัพโสผู้นี้ความแข็งแกร่งของเขาเหนือกว่าถึง 1 ระดับขั้นครึ่งๆเลยทีเดียวนะครับจึงเป็นผลที่ยากจะสามารถเอาชนะได้ แต่คงจะสามารถขัดขวางหรือทำให้ทัพโสผู้นี้ได้รับบาดเจ็บ ตัดแรงในการต่อสู้ไปเหมือนกันนะครับ พระเอกได้ทำการเข้าโจมตีทัพโสผู้นี้ไป ทางด้านของตัวเขาก็ยังสามารถที่ป้องกันการโจมตีของเพกได้นะครับ แต่ก็รู้สึกทึ่งเหมือนกัน ไม่คิดเลยว่าปรมาจารย์ขั้น4ดาวจะมีการโจมตีที่รุนแรงได้ถึงขนาดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นไม่ได้อยู่ในระดับยอดยุทธขั้น8ดาว เกรงว่าไม่สามารถรับการโจมตีนี้ได้แน่ๆนะครับ ตัวเขารับรู้ถึงความแข็งแกร่งของเพกได้เลยอยู่แล้ว ว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ยังมีความมั่นใจในตัวเองว่าในด้านความแข็งแกร่งระดับยอดยุทธขั้น8ของเขา มันก็ยังเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ ในตอนนี้ก็ยังพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรัวๆนะครับ ก็ยังมีทางด้านของสสูรพระเอกทั้งสองตนนะครับ ที่พยายามพุ่งเข้ามาป้องกันการโจมตีเอาไว้ ซึ่งพวกมันก็ถือได้เลยว่าเป็นรองในการต่อสู้มากๆนะครับ ก็ทำได้เพียงแค่ยื้อเวลาเอาไว้เท่านั้น จนทางด้านของพระเอกที่เห็นโอกาสดีแล้ว ตัวเขานั้นก็พยายามที่จะชาร์จพลังสุดแข็งแกร่งของเขา เป็นเคล็ดลับท่าไม้ตายของเขาที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับ เป็นเคล็ดลับวิชาระดับดำขั้นต้นนี่ฮะ ในตอนเองพระเอกได้ทำการชาร์จพลังของเขา เพื่อเพิ่มพลังจิตวิญญาณของเขานั้นให้แข็งแกร่งขึ้นหลอมรวมรูปพลังสีแดง เป็นเคล็ดลับวิชาหงแดงนั่นเองนะฮะ พระเอกสามารถรวบรวมได้อย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องด้วยที่พลังจิตวิญญาณของเขานั้นขึ้นมาอยู่ระดับปรมาจารย์แล้วนะครับ ในการใช้เคล็ดลับวิชานี้มันก็จะง่ายมากยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะฮะ พระเอกเปิดใช้รูปแบบเคล็ดลับวิชาหงแดงของเขา ในการเข้าโจมตีท้าวโสผู้นี้ไปนะครับจึงทำให้ทางด้านของเขาเห็นการโจมตีของเพกแล้ว รับรู้ถึงความแข็งแกร่งของมันได้เลยนะครับในตอนนี้ก็พยายามที่จะใช้ท่าประทับธาตุไม้ของเขาป้องกันการโจมตีของเพกเอาไว้ ซึ่งการโจมตีที่ได้เข้าปะทะพลังกันไปนะครับตัวเขาก็ได้ลอยกระเด็นไปไกลเลยทีเดียวนะฮะได้รับบาดเจ็บมามากพอสมควร ซึ่งก็ทำให้พลังในร่างกายของเขาลดลงไปหลายส่วนเลยก็ว่าได้นะครับจึงทำให้ทางด้านของพระเอกในตอนนี้ก็ถึงกับรู้สึกตกใจเหมือนกัน การโจมตีของเขาที่รุนแรงขนาดนี้ทำให้ทั้งโสรับยอดยุทธขั้น8ดาวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเกิดว่าเป็นความสามารถของเขาในเมื่อก่อนแล้ว การโจมตีครั้งเดียวทำให้เขานั้นหมดพลังไปเลยนะครับ แต่ในตอนนี้ก็ยังมีท่าไม้ตายอีกหนึ่งท่าไม้ตายที่ยังหลงเหลืออยู่เหมือนกัน ในการเข้าโจมตีสวนกลับไปนะครับ ทางด้านของเท้าโสยอดยุทธ8ดาว ตัวเขาถึงแม้ว่าจะรู้สึกตกใจในด้านความแข็งแกร่งของเพกที่มีการโจมตีระดับแรงขนาดนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านเคล็ดลับวิชา เกรงว่าคงจะไม่ได้ต่ำไปกว่าระดับดำแน่ๆไม่คิดเลยว่าตัวเจ้าจะมีเคล็ดลับวิชาระดับดำเช่นนี้นะฮะแต่ว่าความแข็งแกร่งของเจ้าเพียงแค่นี้ มันยังไม่สามารถเอาชนะข้าได้อยู่แล้วถึงแม้พลังในร่างกายของข้ามันจะถูกใช้จนเกือบเหือดแห้งไปหมดแล้ว แต่ว่าพลังของเจ้าที่ได้ปลดปล่อยออกมา เกรงว่าเจ้าคงจะไม่มีพลังปานในการต่อสู้กับข้าได้อีกต่อไป ก่อนที่เขานั้นจะทำการใช้รูปแบบตาประทับของเขา ในการเข้าโจมตีพระเอกไปอีกครั้ง แต่หารู้ไหมว่าพระเอกก็ยังมีเคล็ดลับท่าไม้ตายอีกนะครับ ก่อนที่พระเอกจะได้พูดบอกกับท่านโซผู้นี้ไปว่า เจ้าอยากรู้หรือไม่ว่าเคล็ดลับวิชาระดับดำที่แท้จริงนั้น มันเป็นยังไงกัน ก่อนที่พระเอกจะเปิดใช้รูปแบบดาบจิตวิญญาณของเขา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ดาบจิตวิญญาณระดับขั้นดำขั้นต้นนะฮะเป็นเพียงแค่ท่าแรกเท่านั้นนะครับ ในการเข้าโจมตีสวนกลับไป แต่ว่ามันก็รุนแรงมากพอในการจัดการฆ่ายอดยุทธ8ดาวได้เหมือนกัน ซึ่งพระเอกที่ทำการเข้าโจมตีดาบจิตวิญญาณของเขาออกไปแล้วนะครับท้าวโซยอดยุทธ8ดาวผู้นี้ ตัวเขานั้นสัมผัสได้เลยว่าการโจมตีนี้แข็งแกร่งมากๆทำให้ตัวเขานั้นสัมผัสได้ถึงอันตรายแล้ว ถ้าเกิดว่าถูกการโจมตีนี้เข้าไปแล้วล่ะก็ เกรงว่าคงจะต้องตายไม่ตายก็พิการแน่ๆนะครับ ในตอนนี้เขาก็พยายามที่จะใช้พลังทั้งหมดของเขาที่มีในการป้องกันการโจมตีของเพกเอาไว้สร้างเป็นโลบาเรียครอบกายของเขาเอาไว้นะครับ แต่ว่าการโจมตีของเพกนั้นมันก็รุนแรงจนเกินไป ถึงแม้ว่าเขานั้นจะพยายามป้องกันมันเอาไว้ก็ตามนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีได้อยู่ดี เพราะพลังลมปราณในร่างกายของเขาที่ป้องกันต่อสู้กับพระเอกมาก่อนหน้านี้ มันใช้ไปมากเกินไปนะครับ จึงไม่ได้มีพลังมากพอในการป้องกันการโจมตีนี้อยู่แล้ว ในตอนนี้การโจมตีพระเอกที่เจาะทะลุเกราะป้องกันของเขาก็ถูกเขาเข้าไปแป๊บเต็มๆเนี่ยในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่าลอยกระเด็นได้รับบาดเจ็บและก็ได้หมดสติลงไปนะครับ ซึ่งทางด้านของพระเอกที่สามารถจัดการยอดยุทธขั้น 8 ดาวได้ ตัวเขานั้นก็ต้องรีบมุ่งเดินทางเข้าไปดูเลยนะครับ ผมว่าท้าวโซผู้นี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ พอเปิดหน้ากากออกมาแล้วพระเอกก็ถึงกับรู้สึกตกใจไปเลยนะครับ เพราะว่าท้าวโซผู้นี้เป็นคนที่มาจากนิกายจีอูท้าวโซสูงสุดของนิกายจีอู รองจากท่านเจ้านิกายนั่นเองครับทางด้านของพระเอกก็รับรู้ได้เลยว่า ในตอนนี้นิกายจีวูนั้นคิดจะเล่นงานเขาแล้ว ก็แบบว่าประเมินระดับพลังของเขานั้นต่ำเกินไป ก็เลยส่งขั้นยอดยุทธขั้น 8 ดาวมา ถ้าเกิดว่าส่งเจ้านิกายขั้นขุนพลขั้น 5 ดาวมาจริงๆนะครับ เกรงว่าตัวเขาก็คงจะไม่สามารถที่จะเอาชนะได้แน่ๆ มันก็ถือได้เลยว่าเป็นเรื่องที่โชคดีของเขาเหมือนกัน ที่พวกนี้ประเมินพลังของเขานั้นได้ต่ำไปนะครับ แต่ว่าตัวเขาเองก็ได้หมดพลังไปมากเหมือนกันในตอนนี้ คงจะต้องรีบมุ่งเดินทางกลับไปที่นิกาย เกรงว่าถ้าเกิดว่าไม่รีบมุ่งเดินทางกลับไปในตอนนี้ ก็คงจะต้องมีกลุ่มกองกำลังอื่นๆ ในการเข้าโจมตีเพื่อยึดสมบัติเขาเหมือนกันนะครับ แต่เรื่องด้วยที่ท้าวโสผู้นี้ก็ยังไม่ได้ตายไปจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะถูกการโจมตีของพระเอกเข้าไปแบบเต็มๆ ตัวเขาก็เพียงแค่กลายเป็นเจ้าชายนิทราเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ถือได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ดีของพระเอกนะครับ ตัวเขาก็คิดที่อยากที่จะลองใช้เคล็ดลับวิชาในการควบคุมหุ่นเชิดของเขา ในการควบคุมมนุษย์แทนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นมนุษย์ที่ยังไม่ได้ตายแบบนี้นะฮะทำการควบคุมกลายเป็นหุ่นเชิดของเขาแล้วล่ะก็ ซึ่งก็จะได้กองกำลังที่แข็งแกร่งได้รับยอดยุทธขั้น 8 ดาวอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะฮะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเคล็ดลับวิชาที่ชั่วร้ายนะครับ แต่ว่าพวกนี้เป็นคนที่คิดที่จะจัดการฆ่าเขา มันสมควรที่จะรับแบบนี้อยู่แล้วนะครับพระเอกก็ได้เก็บร่างของท้าวโสผู้นี้เก็บไว้ในแหวนมิติของเขา เพื่อใช้ในการควบคุมต่อไปนะฮะก่อนที่พระเอกจะได้ขี่สัตว์สูรของเขามุ่งเดินทางกลับไปที่นิกายเหมือนกัน แถมเมื่อพระเอกมุ่งเดินทางกลับมาถึงที่นิกายแล้วนะครับ ก็จะมีเหล่าสาวกต่างๆนะครับ ก็ได้ออกมาต้อนรับเป็นอย่างดีนะฮะ พวกเขาก่อนหน้านี้ที่ได้เห็นพระเอกไปที่แบบว่านิกายกุยวูเพียงแค่คนเดียว ก็มีความเป็นกังวลว่าพระเอกนั้นอาจจะเป็นอันตรายมากๆนะครับ ในตอนนี้พระเอกสามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัย ก็เลยมีทั้งโสตงวูที่เป็นห่วงพระเอกมากที่สุด ก็ได้ออกมาหาพระเอกอย่างรวดเร็วนะครับ แต่พอเขาได้เห็นพระเอกได้รับบาดเจ็บมาแบบนี้ ก็ถึงกับต้องรีบถามพระเอกไป ว่าใครกันที่กล้าโจมตีเข้าแบบนี้ รีบบอกข้ามาซะ เดี๋ยวข้าจะไปจัดการกวาดล้างคนพวกนั้นเอง แต่ว่าใน part นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ part ที่ 52 นะครับพันหน้า EP หน้าคลิปหน้าตอนหน้า เดี๋ยวจะมาต่อให้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ